กันแดดที่ดีเลือกยังไง ทำไมต้องทาซ้ำทุกสองชั่วโมงด้วยนะ ไม่มีเวลาทาหรอกจะเป็นไรไหมอ่ะ วันนี้จะได้คำตอบค่ะ อย่างแรกเลยเรามาทำความเข้าใจเรื่องกันแดดกันก่อนนะคะ ว่าทำไมต้องกันแสงแดดไม่ให้ผิวโดนแดด
Even with normal melanin production, prolonged exposure to sunlight leaves us at a high risk of D N A damage.
อย่างแรกสำคัญที่สุดเลยนะคะ เนื่องจากรังสีอุลตราไวโอเลตหรือว่า ยู วี เนี่ย มันทำลาย ดี เอ็น เอ ให้ฉีกขาดเสียหาย
The whole point of a retinoid when you're using it for anti-aging purposes is to bring in new skin, increase cell turnover, nice youthful skin. We have to protect it at all costs.
ที่เราพยายามกันทุกวันอยู่ตอนนี้ก็คือกระตุ้นคอลลาเจน สร้างเซลล์ใหม่ๆ มาซ่อมแซมเซลล์ที่มันแก่และตายไป แต่แสง ยู วี ทำให้เซลล์เก่าก็ผิดรูปเสียหายกลายเป็นมะเร็ง
And thus we have to protect the new baby skin coming in.
เซลล์ใหม่ๆก็เกิดไม่ได้ ยู วี ทำลายตายเกลี้ยงจ้ะ ค่าสองค่าที่ใช้บอกคุณภาพของกันแดดก็คือ เอส พี เอฟ กับ พี เอ นะคะ เอส พี เอฟ เป็นตัวที่บอกว่ารังสี ยู วี บี จะผ่านลงมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ก็คือเลือก เอส พี เอฟ สูงๆไว้ก่อนเนาะ แต่จุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะ รังสีที่จะทำให้เกิดริ้วรอย ดี เอ็น เอ ถูกทำลาย หน้าเหี่ยวแก่และเป็นมะเร็งนั้น คือรังสี ยู วี เอ ดูกันที่ค่า พี เอ ค่ะ พี เอ หนึ่งบวกนะ สามารถป้องกัน ยู วี เอ ได้ สองถึงสี่ เท่า พี เอ บวกบวกสามารถป้องกัน ยู วี เอ ได้ สี่ถึงแปด เท่า พี เอ บวกบวกบวกสามารถป้องกัน ยู วี เอ ได้ แปดถึงสิบหก เท่า และ พี เอ บวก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 หรือว่า สี่ บวกป้องกันได้สูงสุดอยู่ที่มากกว่า สิบหก เท่าค่ะ คำถามคือทำไมต้องทาซ้ำทุกสองชั่วโมงด้วยนะ ไม่ทาได้ไหมล่ะ งานยุ่งมากเลย เลือกยี่ห้อแพงๆเอาได้ไหมล่ะ คำตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ เนื่องจากครีมกันแดดนะ หรือยากันแดดที่เราใช้เพื่อปกป้องแสงแดดนะ สารสำคัญที่เราใช้ปกป้องอยู่บนหน้าค่ะ มันจะสลายเมื่อโดนแสงแดด เขาทดสอบมาว่ามันสามารถอยู่บนหน้าและไม่สลายได้อยู่ที่สองชั่วโมงค่ะ พูดง่ายๆก็คือครีมกันแดดมันก็ตายได้นะทุกคน คือครีมกันแดดเราทาไว้เพื่อปกป้องไม่ให้ผิวเราโดนแดดใช่ไหม แต่มันโดนแดดแทนเรา มันก็เลยตายแทนเซลล์ของเราไง ดังนั้นเมื่อครบสองชั่วโมงที่โดนแดดแล้วนะ ใครไม่ทาซ้ำ ในตรงที่มันสลายก็คือ วู้ เหมือนเปิดหน้าพร้อมรับทุกแสง ยู วี แล้วครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพนะ กับครีมกันแดดที่ไม่มีประสิทธิภาพอ่ะ มันวัดกันตรงนี้แหละ ว่ายี่ห้อไหนอ่ะสลายเร็วกว่ากัน หลายๆยี่ห้อเลยพยายามคิดสูตรที่มันสามารถกันแดดได้ยาวนานขึ้นไม่สลายเมื่อโดนแดด มีทั้งตัวที่ออกฤทธิ์นานได้ถึงแปดชั่วโมงก็มีนะ
What sunscreen did you wear today? La Roche-Posay Anthelios X L.
Welcome back to another sunscreen review. This time it's Eucerin. I'm Doctor Dustin, board certified dermatologist, and we're looking at the Age Defense Sunscreen Lotion for the face from Eucerin. This is a chemical sunscreen.